สวัสดีครับ มาดู ผลงานวันนี้นะครับ แหวนตารางนะครับ ปีหกสาม อันนี้ไซส์ขนาดไซส์ผู้หญิงนะครับ อันนี้เอาเอาห้าร้อยบาท แหวนตารางไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยมีหมุนเวียน อันนี้เอ่อแหวน ไซส์ผู้ชายนะ ปีหกสอง อันนี้ของผู้ชาย เอาไปห้าร้อยบาท อุ้ย นี่ปืนแตกเสียนโตนะครับ ดูรอยปาด ปืนแตกเสียนโตนี่เอาพันสามร้อยบาทนะครับ ประสบการณ์ดี หลวงพ่อพริ้ง เหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อพริ้งนะครับ อันนี้เอาแปดร้อยบาท ปีสองศูนย์ แปดร้อยบาท พายัน หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ พร้อมเหรียญสามัคคีนะ เอาสองพันสองร้อยบาท เหรียญกระไหลทองรุ่นสองนะครับ สามัคคีมีสุข เอาสองพันสองร้อยบาท ขุน เอ้ย ไม่ใช่ขุนแผน <laughs> สมเด็จหลวงปู่จันทร์วัด ฉลกหลำ เกาะพะงันนะครับ สุราษฎร์ธานี ขุนแผนสามชั้น หูใบสีนะครับ ซุ้มคู่ อันนี้เขาเรียก ขุนแผนแดนใต้นะครับ ฉายาสมเด็จรุ่นนี้นะฮะ สองสี่ สร้างยุคสองสี่ปลายๆนะครับ องค์หนาเติบ เอาไว้เอาไป สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยๆใหญ่ๆ สามพันห้าร้อย บาท รูปถ่ายหลวงปู่เผือก ตาแป๋วปีศูนย์สองนะครับ อันนี้ก็เท่ากันนะ เอา สามพันห้าร้อย บาท ปีศูนย์สอง ยันติดชัดนะครับ สามพันห้าร้อย บาท หลวงปู่เผือก เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงปู่เผือก อันนี้น่าจะปีศูนย์แปดนะครับ อันนี้เอา เอาพันเดียว สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ กระไหลทองปีหกสาม อันนี้เอาหกร้อยบาท วัดจีนนะครับ จตุรพิธพรชัยวัดจีน หกร้อยบาท ก็สี่หกห้าเจ็ด เลขโค้ดสี่หกห้า สี่หกสี่เจ็ดนะ สี่หกสี่เจ็ดนะครับ หกร้อยบาท หัวแหวนเหลือมีสององค์นะครับ ลงสี่ร้อยบาท รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยปีหกสอง หกร้อยบาทนะครับ อันปากกา ปีหกสอง หกร้อยบาท สนใจก็ติดต่อ มาทางไลน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ